ดาวเอ๋ยก่อนเป็นดาวบ้านนา เดี๋ยวนี้ไปเป็น ดารา จากท้องนาสู่กรุง เป็นดาวดวงเด่น หอมด้วยกลิ่นน้ำปรุง ข้ามันเป็นชาวทุ่ง แค่มองความรุ่ง ของดาว ดาวเอ๋ยกลายเป็นดาวลืมดง กลัวเขานั้นจะส่ง ดาวดงนั้นเพียงชั่วคราว เมื่อดาวดวงดับ พี่จะคอยรับขวัญเจ้า คอยซับน้ำตา ของดาว รับเจ้าสู่ดงแดน เดิม ก่อนดาวเด่น อยู่ในดงพงไพร เขามาคว้าดาวไป ดาวเอ๋ยอย่าได้เหิม พี่กลัวดาวดับ ดาวยับเขาจะซ้ำเติม อย่าลืมดง ถิ่นเดิม เลยน้อแม่ดาวแดน ดง ดาวเอ๋ยคิดถึงพี่หรือเปล่า ดาวเด่นเพราะมีความสาว เขาจึงทุ่มเทเพื่อส่ง แม้ดาวเหลือเด่นพี่ก็ลืมไม่ลง ไม่รังเกียจอนง พี่คงรักดาวเหมือนเดิม